มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษาครั้งที่ สามสิบแปด และการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สิบสอง แห่ง ในการแข่งขันกีฬาพระวรุณเกม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาดถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาดด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
สปชคันที่สิบมีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบสองนาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
ซี พี อาร์ ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ทำไมคุณไม่ทำรถให้ฉัน
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้มาติดตามความน่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกับผมพีรพจน์ยอดยิ่งในรายการ RMU Channel ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีหลากหลายเรื่องราวมาให้ติดตามกันครับเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด พระวรุณเกมครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ห้องประชุมวิบูลยุพินเลาหะพงษ์ชนะ ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา รองศาสตราจารย์ดรนิรุตถึงนาค ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดการประชุมคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด พระวรุณเกมขึ้น ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาจะเริ่มทำการแข่งขันกีฬาตามโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละชนิดกีฬา ส่วนในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็นพิธีเปิด โดยเริ่มตั้งขบวนพาเหรด ณ บริเวณหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา และเคลื่อนขบวนสู่สนามอรุณปรีดีดิลก เรียงตามลำดับขบวนดังนี้ ขบวนที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดให้มีการแข่งขันชิงชัยกันกว่า สิบสี่ ชนิดกีฬา โดยใช้สนามในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สนามของสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม สนามกีฬาของโรงเรียนในเขตจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขันครับ ในการนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดเตรียมสถานที่ในการรับประทานอาหารกลางวันหลายแห่ง โดยไม่ต้องใช้คูปอง ทั้งภายในมหาวิทยาลัย และสนามแข่งขันที่ตั้งอยู่ภายนอก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน นอกจากนี้ยังจัดให้มีการเลี้ยงรับรองและพิธีปิด ณ ลานหน้าอาคารกิจการนักศึกษา และยังได้จัดเป็นสถานที่มอบรางวัล และจัดพิธีมอบธงให้เจ้าภาพในครั้งต่อไป ซึ่งนั่นก็คือครั้งที่ สี่สิบแปด ครับ การจัดการประชุมในครั้งนี้ทางฝ่ายสวัสดิการได้วางแผนและดำเนินการจัดเตรียมจุดปฐมพยาบาลในทุกสนามกีฬา และมีการประสานงานฝ่ายยานพาหนะ ฝ่ายงานรักษาความปลอดภัยและจราจร ในการอำนวยความสะดวกภายในงานด้วยครับ ส่วนฝ่ายอาคารสถานที่และฝ่ายไฟฟ้าจะได้จัดหาเครื่องเสียง เต็นท์และเวทีในการเลี้ยงรับรอง โดยในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็มีความพร้อมในส่วนของการกระจายข้อมูลข่าวสารตามช่องทางต่างๆ ทั้งสื่อวิทยุ โทรทัศน์ และหนังสือพิมพ์ โดยในการนี้ได้มีการเตรียมพื้นที่ของฝ่ายประมวลผลที่บริเวณชั้นสองของหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารและรายงานผลการแข่งขัน การประชุมคณะกรรมการฝ่ายพิธีเปิดและพิธีปิด ซึ่งเน้นความร่วมมือของบุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมครับ ทั้งนี้ได้จัดสรรงบประมาณให้แต่ละฝ่ายเพื่อได้นำไปดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายในที่ประชุม และได้จัดให้มีการประชุมย่อยในฝ่ายต่างๆ เพื่อติดตามความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานกีฬาอาจารย์และบุคลากร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด อีกครั้งในต้นเดือนธันวาคมนี้ นอกจากนี้ยังจะได้มีการประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาและบุคลากรได้พร้อมใจกันต้อนรับและเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ ครับก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยขออภัยครับการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามได้เข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับและช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าบริเวณทุ่งนาต่างๆนะครับก็เริ่มมีการเกี่ยวข้าวขึ้นแล้วครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจึงได้จัดโครงการอนุรักษ์ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานภูมิปัญญาไทยการทำนาตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่บริเวณแปลงสาธิตเกษตรกรรมหนองบ่อตำบลหนองสิงห์อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำนวนกว่า สามร้อย คนได้ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวบริเวณแปลงสาธิตเกษตรกรรมบ้านหนองบ่อตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม การจัดงานในครั้งนี้สืบเนื่องจากการจัดโครงการอนุรักษ์ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวสืบสานภูมิปัญญาไทยการทำนาตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริซึ่งทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ร่วมกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนำนักศึกษาและบุคลากรร่วมกันดำนาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเกือบ สาม เดือน เมื่อข้าวออกรวงและสุกเต็มที่จึงได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวผลผลิตให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่ดีงามเสริมสร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยการปฏิบัติจริงและนอกจากนี้ยังมุ่งหวังให้นักศึกษาและบุคลากรทุกสังกัดได้สัมผัสประสบการณ์ในการลงแขกเกี่ยวข้าวสร้างความรักความสามัคคีเพื่อให้มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อกันครับสำหรับแปลงเกษตรกรรมในพื้นที่หนองบ่อนี้จัดทำขึ้นเพื่อทดลองการเกษตรในพื้นที่น้ำเค็มเนื่องจากบ้านหนองบ่อเป็นแหล่งต้นน้ำของลำน้ำเสียวใหญ่อยู่ในเขตสุขาภิบาลบรบือในฤดูแล้งพื้นที่บริเวณรอบๆหนองจะมีสากเกลือขึ้นอยู่เต็มสามารถนำมาผลิตเป็นเกลือสินเธาว์ได้ น้ำใต้ดินที่สูบขึ้นมาทำเกลือมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลในอ่าวไทยถึงสองเท่าและเมื่อน้ำไหลเข้าลำน้ำเสียวทำให้ผลิตผลทางการเกษตรเสียหายทางราชการจึงให้เลิกทำเกลือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และให้กรมชลประทานจัดทำโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเสียวใหญ่และอ่างเก็บน้ำหนองบ่อโดยมีพื้นที่โครงการประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ครับ ไปสู่เรื่องราวของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยคณะวิทยาการจัดการครับ ได้จัดการสัมมนาในหัวข้อธุรกิจไทยก้าวไปอย่างไรในยุค เอ อี ซี ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้ความรู้และเป็นการบริการวิชาการแก่สังคม ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเธียเตอร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี หลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต ร่วมกับสาขาการจัดการ และสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดสัมมนาในหัวข้อ ธุรกิจไทยก้าวไปอย่างไรในยุค เอ อี ซี โดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์นิติภูมินวรัตน์เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมงานครับ โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้อาจารย์ นักศึกษา เจ้าหน้าที่ ประชาชนภาคเอกชนและภาครัฐ ได้รับข้อมูลการประกอบธุรกิจ เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านบุคคล ให้มีความรู้ ได้รับการศึกษา ให้สามารถประกอบธุรกิจ หรือมีงานทำในอนาคตตลอดจนรับทราบข้อมูลประเทศสมาชิกในอาเซียน ตลอดจนรับทราบข้อมูลประเทศสมาชิกในด้านอาชีพ การศึกษา การท่องเที่ยว วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสังคม โดยร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์นิติภูมินวรัตน์มีชื่อเสียงในประเทศไทยอย่างมาก เรื่องการเดินทาง โดยท่านเดินทางตระเวนรอบโลก ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ท่านมีอายุ สิบเจ็ด ปี ไปเครือรัฐออสเตรเลีย และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหนึ่งปี ในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนโรตารี่และหลังจากนั้นเริ่มเดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก จึงมีความรู้และประสบการณ์ที่หลากหลาย นำมาเผยแพร่ให้ความรู้ในการบรรยายครั้งนี้ครับ นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียและแอฟริกาศึกษาของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ผู้ก่อตั้งและติวเตอร์ภาษาอังกฤษประจำสถาบันบาลานซ์ติวเตอร์หมู เป็นคอลัมนิสต์ประจำคอลัมน์เปิดฟ้าส่องโลกของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เปิดเลนส่องโลกทางช่องสามสำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีผู้สนใจตอบรับเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดีกว่า ห้าร้อย คนครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ ขอเชิญบุคลากรนะครับ รวมไปถึงคณาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทุกท่านเลยนะครับ เข้าร่วมงานมหกรรมคนสร้างสุข มีพิธีรับมอบห้องสมุดดิจิทัลสร้างสุขนะครับ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นซุ้มการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ลุ้นรับของรางวัล ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนั่นเองครับ จากเรื่องของกิจกรรมของห้องสมุดเรานะครับ มาที่เรื่องราวทางวิชาการกันบ้างนะครับ โดยทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จะได้จัดการอภิปรายทางวิชาการเรื่องทิศทางการปฏิรูปท้องถิ่นไทยครับ ซึ่งมีผู้ดำเนินรายการชื่อดังนะครับ หลายท่านเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นท่านรองศาสตราจารย์ดรโกวิทพวงงามนะครับ คุณวิจารณ์กุลชนะรัตน์ คุณเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งนะครับ รวมไปถึงดรอลงกรณ์อัธแสนนะครับ กิจกรรมในครั้งนี้ครับจัดขึ้นที่ห้องประชุมออดิทอเรียมสอง อาคารภูมิปัญญานะครับหรืออาคารหลังใหม่ของคณะมนุษยศาสตร์นั่นเองนะครับ กิจกรรมจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจที่จะร่วมฟังการอภิปรายทางวิชาการเรื่องทิศทางการปฏิรูปท้องถิ่นไทยก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้นะครับ ข่าวช่วงท้ายนะครับของข่าวประชาสัมพันธ์ ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงนักเรียนนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายเทอมนะครับของปีการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงนี้ครับตารางในการสอบวิชา จี อี หรือ General Education นะครับภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคกสบปนะครับแล้วก็ภาคปกติ ซึ่งนักศึกษานะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์เอกสารนะครับซึ่งจะเป็นไฟล์ zip แล้วก็ไฟล์ rar นะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ต้องเข้าไปดูนะครับเพราะว่าวิชา จี อี นี้ถือเป็นวิชาที่สำคัญนะครับก็ขณะนี้นะครับทางฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยก็ได้มีการจัดตารางสอบห้อง จี อี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าพลาดนะครับยังไงก็เข้าไปดาวน์โหลดเอกสารมาติดตัวเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดห้องสอบนั่นเองนะครับ ทิ้งท้ายข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับซึ่งในขณะนี้นะครับก็จะมีการเปิดรับแล้วนะครับโดยกำหนดการคัดเลือกนักศึกษานั้นนะครับก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกัน ช่วงที่หนึ่งนั้นจะเป็นช่วงโควต้านะครับนั่นก็คือประเภทเรียนดีและความสามารถพิเศษ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของประเภทคัดเลือกทั่วไปนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับไปจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นกัน และในรอบสุดท้ายนั่นก็คือรอบ Admission นะครับตามประกาศของสกอ ก็เดี๋ยวจะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาให้กับผู้ที่สนใจเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปนะครับแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการจัดการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากรรวมไปถึงกีฬานักศึกษาในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามรวมไปถึงบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยและนักศึกษาทุกคนนะครับร่วมเชียร์และก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆท่านด้วยนะครับเอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับผมไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักศึกษาครั้งที่ สามสิบแปด และการแข่งขันกีฬาอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ร่วมชม เชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สิบสอง แห่ง ในการแข่งขันกีฬาพระวรุณเกม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม